เรามาลองถอดรหัสฉลากอาหารสัตว์เลี้ยงกันหน่อยดีไหมครับ คือเวลาไปเลือกซื้อเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนเป็นเหมือนกัน พลิกดูข้างถุงปุ๊บ เห็นตัวเลขโปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ตัวใหญ่ๆ ก็รู้สึกว่าแบบนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว แต่ในใจก็แอบคิดนะว่า เอ๊ะ โปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์จากข้าวโพดกับโปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์จากเนื้อไก่สดๆเนี่ย มันจะเหมือนกันได้ยังไง
เพราะในวงการอาหารสัตว์เกรดพรีเมียมจริง ๆ เขาไม่ได้มองแค่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์เลย เขามีมาตรฐานที่ลึกกว่านั้นมาก ที่เรียกว่าดัชนีคุณภาพโปรตีน หรือ Protein Quality Index ซึ่งคือหัวใจสำคัญที่ใช้แยกเกรดของอาหารกันเลยค่ะ หลักๆ แล้วนะคะ PQI จะดูอยู่ สาม แกนด้วยกันค่ะ หนึ่ง คือมูลค่าทางชีวภาพหรือ Biological Value ที่เราเรียกสั้นๆว่า BV พูดง่ายๆก็คือโปรตีนที่กินเข้าไปร่างกายสัตว์เอาไปใช้สร้างกล้ามเนื้อได้จริงแค่ไหน แกนที่ สอง การย่อยได้หรือ Digestibility ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ โปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยร่างกายสุนัขกับแมวจะย่อยแล้วก็ดูดซึมได้สูงถึง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่โปรตีนจากพืชอย่างข้าวโพดหรือถั่วเหลืองจะย่อยได้แค่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
โห ต่างกันเยอะเลยนะครับเนี่ย
จำเป็นให้ครบถ้วน ซึ่งสุนัขต้องการ สิบ ชนิด และแมว สิบเอ็ด ชนิดค่ะ
ทีนี้ในมุมธุรกิจล่ะครับ ผู้ผลิตเขาเขาเอาความรู้นี้มาสร้างความแตกต่างให้สินค้าตัวเองยังไง
เริ่มตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบเลยค่ะ แบรนด์พรีเมียมจะยอมลงทุนใช้เนื้อสัตว์สดหรือ fresh meat เพราะเขารู้ว่ามันให้ค่า BV และการย่อยได้ที่สูงที่สุด แต่ในขณะเดียวกันแบรนด์ทั่วไปอาจจะเลือกใช้ผลพลอยได้จากสัตว์ หรือผงเนื้อสัตว์ที่เรียกว่า meat meal เพื่อบริหารต้นทุน ซึ่งอาจจะถูกกว่ากันถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
แต่มันก็คือเนื้อสัตว์ที่เอาไปทำให้แห้งเป็นผงใช่ไหมครับ บางคนอาจจะแย้งว่ามันคือโปรตีนเข้มข้นด้วยซ้ำมันด้อยกว่าเนื้อสดจริงๆในแง่ไหนบ้างครับ นอกจากเรื่องภาพลักษณ์
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ ในทางเทคนิค Meat Meal คือโปรตีนเข้มข้นจริง ๆ แต่กระบวนการที่ใช้ความร้อนสูงและยาวนานเพื่อรีดน้ำออกไปเนี่ย มักจะทำลายกรดอะมิโนที่เปราะบางบางตัวไปทำให้คุณภาพโดยรวมของโปรตีนมัน drop ลงเมื่อเทียบกับเนื้อสดค่ะ นี่แหละค่ะเหตุผลที่แบรนด์พรีเมียมยอมจ่ายแพงกว่า แล้วก็นำมาเป็นจุดขายบนฉลากเลยค่ะ เขาจะระบุชัดๆไปเลยว่าทำจากเนื้อไก่สด แทนที่จะเขียนกว้างๆว่า poultry meal เพื่อสร้างความเชื่อมั่น ไม่ใช่แค่วัตถุดิบนะคะ แต่กระบวนการผลิตก็สำคัญมาก อย่างเช่นอุณหภูมิในการอัดเม็ด ถ้าสูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ก็สามารถทำลายกรดอะมิโนได้เหมือนกัน โรงงานที่ได้มาตรฐานเลยต้องควบคุมเรื่องนี้อย่างแม่นยำมาก และที่สำคัญที่สุดคือการพิสูจน์ค่ะ แบรนด์ชั้นนำจะมีการทดสอบที่เรียกว่า digestibility trial คือการทดลองกับสัตว์จริง ๆ ในห้องแลบเลยค่ะ เพื่อเก็บข้อมูลแล้วก็พิสูจน์ให้ได้ว่าอาหารของเขาย่อยได้ดีจริงตามที่กล่าวอ้าง การทดลองแบบนี้มีค่าใช้จ่ายต่อครั้งสูงถึง ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทเลยนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่าในเชิงการตลาดมาก การลงทุนทั้งหมดนี้ทำให้แบรนด์ไม่ได้ขายแค่อาหารโปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่สามารถวางตำแหน่งตัวเองเป็น Premium Nutrition แล้วสื่อสารกับเจ้าของได้ลึกซึ้งกว่าว่า นี่คือโปรตีนจากเนื้อไก่สดแท้ที่พิสูจน์แล้วว่าร่างกายดูดซึมได้มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันสร้างความแตกต่างได้ชัดเจนมากค่ะ ดังนั้น PQI จึงไม่ใช่แค่เรื่องโภชนาการแล้วล่ะค่ะ แต่กลายเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่ทรงพลัง และเป็นความได้เปรียบในการแข่งขันของธุรกิจอาหารสัตว์ไปโดยปริยาย แบรนด์ไหนมีระบบควบคุมและพิสูจน์ PQI ที่แข็งแกร่ง ก็มักจะยืนหยัดในตลาดพรีเมียมได้ดีกว่า
ในเมื่อการพิสูจน์คุณภาพโปรตีนมันมีต้นทุนที่สูงขนาดนี้ แล้วผู้บริโภคอย่างเราๆก็ไม่สามารถตรวจสอบอะไรได้เองจากแค่การอ่านฉลากคำถามที่น่าขบคิดก็คือ ราคาพรีเมียมที่เรายอมจ่ายไปนั้น มันมาจากคุณค่าทางโภชนาการที่เหนือกว่าจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเป็นผลมาจากพลังของการตลาด และภาษาที่แบรนด์เลือกใช้สื่อสารกับเราเป็นหลักกันแน่ครับ